เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนี่เราต้องมีการคุยกันไหมคะในหมู่รัฐบาล
เหตุนะคะท่านได้รับรายงานไหมคะ
อ้าวลุงไม่อยู่
ยัง
มีทั้งตำรวจทหารเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ยังไม่รับรายงาน
เป็นบ่อน
ยังไม่รับรายงานเลยต้องให้เขาสอบสวนดูก่อนนะ
ค่ะ
ลุง
ตรงนี้ในขณะที่รัฐบาลเข้มงวดในเรื่องของบ่อนเรื่องอะไรแต่ว่าบ่อนกลางกรุงเนี่ยมันยังมีแล้วที่สำคัญมีทั้งตำรวจทหารเสียชีวิตในบ่อนเนี่ยเราจะต้องมีการเข้มงวดขันน็อตอะไรยังไงอีกไหมคะกับ ที่อื่น
ก็เดี๋ยวเขาว่ากันนะ
ลุงเมื่อคืนที่ชุมนุมมี ใส่หน้ากากหน้าเหมือนเลย
แล้วไง
เราเห็นแล้วตกใจไหมนึกว่าตอนแรกนึกว่า คู่แฝด
ฮะ
นึกว่าคู่แฝด
เรื่องอะไรนะ
เห็นลุงเห็นยัง
มีลูก
เห็นแล้วทำไม
ใช่อ๋อแล้วเหมือนไหมฮะ
เหมือนอะไร
ดูแล้วเหมือน เขาต้องการให้เหมือนใคร
เหมือนใคร เหมือนใคร
เหมือนลุงนะ
นะ
เหมือนท่านนะคะหน้ากาก
ฮะ
หน้ากากที่ใส่เหมือนท่านนะคะ
แล้วไง
ก็สร้างรอยยิ้มสร้างรอยยิ้มให้ในที่ชุมนุม
นะ
ท่านรองช่วงนี้อยู่ในภาวะฝนนะคะ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนี่ถือว่าจะรับมือได้ไหมคะ
อ๋อต้องรับได้อยู่แล้วนะต้องรับได้ รับได้ครับ
เห็นในบางพื้นที่มีในส่วนของน้ำเยอะ
มันก็มีคนน้ำเยอะ มันก็ตกฝนตกมันตกมากนะตก300กว่าเมตร300กว่ามิลลิเมตรนะ
อืม เรื่องแก้รัฐธรรมนูญนี่เราต้องมีการคุยกันไหมคะในหมู่รัฐบาล ว่าสนับสนุน
คือเขาต้อง คณะกรรมาธิการเขา จะต้องประชุมแล้วก็จะต้องส่งให้สภาอยู่แล้ว นะ
อืม
แต่ท่าทีของพรรคพลังประชารัฐนี่ก็ ยินดีในการที่จะแก้ไขอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวดูทางกรรมาธิการเขาว่าไงว่าทางกรรมาธิการ งั้นเราจะตั้งกรรมาธิการไปทำไม
อืมให้กรรมการศึกษา
เหมือนว่าถ้ากรรมาธิการมีความเห็นเสนอในประเด็นไหนอย่างนี้พลังประชารัฐเราจะต้องมา พิจารณาอีกครั้งไหมคะหรือว่าต้องตามคณะกรรมาธิการที่เขาเสนอมา
ก็ต้องดูว่าสสเขาว่าไงกันนะ ก็ต้องดูนะ
ป้อมพรรคพลังประชารัฐคัดตัวโฆษกใหม่รัฐบาลยังไงเพราะว่าต้องเป็นพรรคพลังประชารัฐดูไว้ยังไง
ไม่ดูอ่ะ
เหรอ
ขอบคุณครับสื่อครับ